กะพงหลงทางหลงมา ปลาตันอีกแล้วนะดูเลย
อืม เอาเลย
อุ้ยไม่เล็กนะเนี่ย เนี่ยจุ่มเอา เฮ้ยทำไมใกล้ๆตัวแค่นี้ไม่ตีแล้ว
เหลือหนึ่งสามหนึ่งดีหน่อย ทรมาน
นี่ไง ชุดเล็กๆนะครับ งานเก็บก็นี่ Sensation นะครับแล้วก็ช็อกหน้านะครับ Duraking สวัสดีครับพวกผมนะครับปอน twenty-eight นะครับวันนี้กะพงหลงทางหลงมา ปลาตันอีกแล้วนะ วันนี้เป็นสามตันของน้ารุนเหมือนเดิมนะครับนะครับวันนี้มากับ สาย Duraking นะผมเอามาสองไซส์เล่นน้ำเช้านะครับ พี อี สาม และ พี อี สอง คือวันนี้ที่เตรียมมาสองคันนะครับเพราะว่าวันนี้ปลาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สายเนี่ยผมใส่มาเบอร์สามเลยแล้วก็เบอร์สองเป็นเบอร์สำรองนะครับก็สองคันอุปกรณ์น้ำเช้าส่วนช่วงเก็บเนี่ยผมก็มาอีกสองคันเหมือนกันแต่ใส่ Sensation ศูนย์จุดหก มาทั้งสองคันเลยเผื่อมันมีอ่าอุบัติเหตุอะไร นะครับก็นี่สองคันน้ำเช้าเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมหัวจิกก็เหมือนเดิมนะครับก็ผูกมาเป็นชุดๆไปนะครับเตรียมมาให้พร้อมนะครับเน้นปลดเปลี่ยนก็ เน้นเร็วเดี๋ยวลองดูว่าเช้านี้ น้ำเดือดนะเดือดขนาดไหนนะ ไปเตรียมลุยกัน แกก็ล้อหลอกหน้าดูเลย
อืม เอาเลย
อุ้ยไม่เล็กนะเนี่ย โอ้โหงัดไม่ได้เลยอะ โอ้โหปลาอะไรก็ใหญ่เลยครับโลกว่า ไม่ต้องตีไกลพี่ตีใกล้ๆก่อนมันจะไม่เสียเวลา เนี่ยจุ่มเอา จุ่มเอาเลยพี่ตีใกล้ๆเนี่ย แล้วก็กระดกเอา เฮ้ยทำไมใกล้ๆตัวแค่นี้ไม่ตีแล้ว อืมไม่ทัน
เหลือหนึ่งสามหนึ่งดีหน่อย ทรมาน
ทีนี้จังหวะลงแล้วครับ
ถังง่ายเกินมา
อุ๊ยระวังระวังพี่ เรียบร้อยเข้ากังหันไปแล้ว
คนฟัง หลังนะหลังนะหลังนะเอาคนหัน หลัง
เข้ากังหันไปแล้ว ออกแล้วผมออกแล้ว ปลาแรงดีจัด แน่นแน่น หลังนะครับ กูชอ เอาแต่ว่า
ตัวเล็ก
ตีตีไปสักประมาณนี้ก็พอพี่กินกินง่ายกว่า
เหนื่อยแล้ว แม่งว่าแล้วมันไม่กิน
ซ้ายนะพี่โทษโทษโทษพี่ ระวังนะพี่ กังหันตัวนะ ปลาแรงดีมาก
ยืมผมมา
โอ้ตัวเล็ก เอาเว้ย ออกปลาใคร
ตัวนี้รู้เลย
ดีมาก
โอ้โห
กาพัน แค่นี้ก่อน ปลาขึ้นนั่นไง
ไอ้ชอพันพันพี่แล้วพันยับแล้วพันยับเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ไม่ไม่
ไม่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 ตัดตัดของผมตัดตัดช็อกหน้าเฉยพี่
ไม่พันขนาดนั้น ไม่กล้าว่ามันนะ
<laughs> อ่ะไปครับ ครับผม เป็นช่วงเที่ยงวันนะครับ ก็ น้ำเดือดหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเก็บนะครับ ช่วงเวลาที่เก็บเนี่ย ถ้าจะโหลดอุปกรณ์ลงมานะครับ ปลาวันนี้ยังกินค่อนข้างที่จะ ดุอยู่ทั้งวัน แต่ว่า กินขนาดเหยื่อที่เล็กลงนะครับ ผมก็เลยเลือกชุดเก็บนะครับ มาทั้งหมดสองชุดนะครับ เป็นสาย ศูนย์จุดหก ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าช็อคหน้าเนี่ย ผมจะใส่แตกต่างกันไปนะครับ คันนึงใส่ ยี่สิบห้า อีกคันนึงใส่ สามสิบ นะครับ เผื่อในจังหวะที่เราพลิกเหยื่อเล่นเหยื่อนะครับ หรือว่าช่วงที่ปลามันยังกินดีอยู่เนี่ย เราก็ใช้ช็อคที่ สามสิบ นะครับ ก็คือให้สายหน้าเนี่ยมันทนแรงขีดข่วนได้สูงหน่อย แล้วก็สาย พี อี เราเนี่ยเล็กได้ไม่เป็นไร เราปั๊มได้นะครับ แต่แค่ถ้าเกิดสายหน้ามันเล็กมากๆเนี่ย เราจะปั๊มไม่ได้นะครับ ซึ่ง Duraking เนี่ยก็มีสาย shock lead นะ ให้เป็น ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ อันนี้เป็น สามสิบ นะครับ ส่วนน้ำเช้าเนี่ย ตอนเมื่อเช้าเนี่ยผมใส่ที่ สี่สิบ ปอนด์นะครับ ผมใส่ สี่สิบ พอเพราะว่าเราทำชุดสายหน้าไว้นะ ชุดสายหน้าผมเป็น ห้าสิบ พวกนั้นอ่ะก็มันไปทนแรงขีดข่วนกับปลา อันเนี้ยเราใช้แค่ทนแรงดึงเฉยๆนะครับ ไม่ได้ขีดข่วนอะไร ก็ สี่สิบ ก็พอนะครับ น้ำเช้า สองคัน ชุดเก็บอีก สองคันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บกำลังสนุกละ ปลากินทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อว่า เป็นยังไงนะ ผลประกอบการจะเป็นยังไง สนุกดีวันนี้นะครับ ทริปปลาตันนะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บกันต่อนะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น shock lead จาก Duraking นะครับ สายที่ผมใส่นะครับ ก็เป็นสาย Sensation นะครับ เป็น Duraking Sensation ศูนย์จุดหก นะครับ กับ shock lead Duraking นะ มีเลือกหลายเบอร์หลายขนาดนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปนะครับ ไป ลุยกันต่อ
ปล่อยมาพี่ ปล่อยมาครับ <laughs> หลุดแล้วพี่ หลุดแล้ว เยอะตั้งนาน <laughs> ปิดเบรกด้วย เซ็ตเบรกเซ็ตเบรก
ขวาตัวนะครับ
ทุนผมหกสิบตัวเลยนะ
เป็นตัวได้ทุนนะ
ทุนนะ ลงทุนแล้ว
โอ้ใครไปเอาไปไหน แตกลูกตูดเลยเหรอ แตกแล้วไม่เป็นไร หลังครับ โทษครับ
อืม
จะมีคนเอาไปหรือเปล่า
ไปเลยครับ
พวกที่เขามาด้วยกันเนาะ
นี่ไง อ่า
แข่งที่ไหนแล้ว
ขอบคุณครับ
วางไปเลย
สะบัดเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมกด อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดเลย ผม
ใช่ ขอบคุณครับ
ไม่มึงก็กูนะสักวันลงบ่อ
เปลี่ยนกันแล้วคนละที
นะผมอยู่ในโทรศัพท์นะผมใหญ่กว่าอาจารย์คลิปหลุดมึงเยอะนะครับ
ยิ้ม เอาแล้วเอาแล้ว
ครับนะ
ขายกันเองแล้ว โอ้โหกัดกระดิ่งจริงจังเลย
มันเบื่อปลายางแล้วพี่
โอ้ จริงจังเลยน่ะ
เช็คอิน
ทีนี้ ออกแล้ว สิบเมตร เฮ้ยอย่าติด
อืม อื้อหือแรงดีจริง
ตัวเล็กๆแต่แรงเยอะ
ใช่พี่วันนี้ปลาบ่อนี้แรงดีมาก ตัวไม่ได้ใหญ่เลย
อืม อืมโคตร
โอ้โหเนี่ย ขอบคุณครับ ช่วงนี้นะเป็นช่วงเก็บจริงๆอะปลาก็กินเหยื่อที่ละเอียดขึ้นนะครับ นี่ก็ยกเป็นพวกกระดี่นะครับ ชุดเล็กๆนะครับ งานเก็บก็นี่ Sensation นะครับ แล้วก็ช็อกหน้านะครับ Duraking อันนี้ ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ ยกยกนะ เก็บเรื่อยๆ ช่วงนี้ พอบ่ายเนี่ยปลาก็จะอืด เริ่มจะช้านะ ก็ต้องค่อยๆไล่หาอุปกรณ์ที่จะทำให้ได้ตัวนะ อีกหนึ่งแต้ม เก็บไปเรื่อยๆวันนี้นะครับ แต่ว่าฝนก็เริ่มจะมาแล้วก็น่ากลัวน่ากลัวอยู่ ไป เดี๋ยวลุยกันต่อฟ้าครึ้มปุ๊บช็อตเลย โถเอ้ย นี่ไงช็อตเลย บอกช็อตไม่ได้เลย ออกช็อตไม่ได้เลย เข้าไปแล้ว
แล้วเสาไหนเสา
เสานอกครับพี่
หลังขยับอยู่นะ
ออกแล้ว
เดินเดินไปดูเดินไป
ออกมาแล้วออกแล้วไม่เป็นไรมันไปขวาแล้ว
เดี๋ยวเข้าอีก
ตัวนิดนึง
ไปไกลๆเอาแต้มไว้ก่อน
แป๊บนึงนะป้านะ โอ้โหจะโดดหนีอีกอะ ขอบคุณครับ ยกก็ดีกันนะ เห็นเห็น อากาศเริ่มเปลี่ยนละ <laughs> ปลาก็จะกัดยากขึ้นนะ แต่ก็ยังกัดอยู่นะยัง ยังมีเวลาให้ให้จั่วได้อยู่ นี่ครับ ชุดเก็บของเรา Sensation กับช็อกหน้านะครับ ยี่สิบห้า ปอนด์นะ จากค่าย Duraking ครับ โอเคครับ ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับ กับกะพงบุฟเฟ่ต์นะครับปลาตัน ที่กะพงหลงทางหลงมางัดกันในวันนี้นะครับ ก็ อากาศครึ้มๆแล้วเหมือนมีเหมือนจะมีฝนมานะครับ ก็เลยเก็บของดีกว่านะครับ แต่ป้าถามว่ากินไหมก็ยังกินอยู่แต่เราต้องหนีก่อนเพื่อความปลอดภัย <laughs> นะครับ ส่วนผลงานนี่อยู่ในกระชังด้านหลังนี้นะฮะวันนี้น้ำเช้าเดือดมากครับ ดีมากเลยนะครับ ตอนเช้าก็ถ้า ถ้าทำเวลาได้จั่วได้อุปกรณ์ถึงๆพร้อมๆเนี่ยก็จะเก็บตอนเช้าได้พอสมควรเลยนะหลังจากนั้นช่วงเก็บเนี่ยวันนี้ปลากินกระดีค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็กินเป็นพวกปลากอหัวประมาณห้ากรัมหกกรัมเปลี่ยนก่อนก็มีโอกาสที่จะได้เกาะเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไว้ก่อนดีที่สุดนะโอเคนะครับสำหรับอุปกรณ์ชุดเก็บของเราวันนี้นะครับ ที่ใช้ทั้งวันก็จะเป็นสองชุดนี้นะแต่ใส่ Sensation นะครับ พี อี ศูนย์จุดหก นะครับทั้งสองคันเลยนะครับสำหรับสายบุฟเฟ่ผมแนะนำเลย Sensation นะครับ ศูนย์จุดหก นะ แล้วก็น้ำเช้า Maxis พี อี สอง นะครับคันนี้แล้วก็ พี อี สาม คันนี้นะครับทั้งหมดวันนี้ spinning ล้วนๆเลยสี่คันนะครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสาย Duraking นะครับก็ สามารถติดต่อได้ที่ ตัวแทนของเรานะครับลุงโอ Tackle Group นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง